บิ๊กตู่ผุดไอเดียสั่งใช้ทหารปลูกผักชีแบ่งเบาภาระประชาชนหลังราคาพุ่งกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าในที่ประชุมครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับราคาพืชผลเกษตรโดยเฉพาะผักชีที่มีราคาแพงถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทพลเอกประยุทธ์สั่งการให้นำพื้นที่ของทหารมาปลูกผักชีเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนที่ต้องบริโภคพืชผักสวนครัวนำมาประกอบอาหารนายเฉลิมชัยกล่าวต่อว่าพืชผักที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นมีสาเหตุจากสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งผลกระทบนี้จะเกิดเพียงช่วงสั้นๆคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในไม่ช้าขณะนี้พื้นที่ทหารนำพืชผักสวนครัวโดยเฉพาะพริกผักชีเข้าไปปลูกบ้างแล้วเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องใช้ผักสวนครัวประกอบอาหารทุกวันผักที่ปลูกในพื้นที่ทหารหากผลผลิตเก็บเกี่ยวได้ก็จะช่วยให้ราคาผักโดยเฉพาะผักชีลดลงมาได้เป็นการลดภาระของประชาชนขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ